สวัสดีค่ะ ส่งงานกระถางนะคะ เหมาเหมาแปดสิบนะ กี่ต้นก็ได้ค่ะพี่เหมาเหมาค่าส่งนะคะ ทักทายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเห็นไลฟ์โอแล้วมั่ง สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้ค่ะพี่ๆ ส่งงานกระถางนะ กี่ต้นก็ได้ค่ะ เหมาเหมาแปดสิบนะคะ ทักทายได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนคุยด้วยก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะ บอนสีเยอะแยะเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นพี่ๆ ทักทายได้นะคะ ส่งงานกระถางนะ เลี้ยงนานมากๆแล้วค่ะ เป็นดงเลยพี่ๆ หลากหลายสีสันมีหน่อก็เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า คอมเมนต์มาได้ค่ะพี่ๆ ถามได้ อยากดูต้นไหนถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ มีใครคุยไหมเอ่ย คุยกับโอได้นะคะ สอบถามกันได้ค่ะ ไม่รู้จักชื่อก็พิมพ์สีมาได้นะพี่ๆ มีหลากหลายสีสันโอเลี้ยงนานมากๆแล้วนะคะ อันนี้ซันเซ็ตนะ พื้น พื้นน้ำตาล ป้ายส้ม มีใครชอบไหมคะ ซันเซ็ตสกาย สวยงามมาก อันนี้สีม่วง สีส้มก็มี สีแดงก็มีพี่ๆ หลากหลายสีสันเลยค่ะ แวะเข้ามาชมก่อนได้นะ พูดคุยกันได้ค่ะ ทักทายกันได้ค่ะ อันนี้สบายนางฟ้า ทำได้พี่ๆ มีเหนือดวง พูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครคุยด้วยไหมเอ่ยพี่ๆ ทำแพ็คไปให้อย่างดีเลยนะ คุยได้ค่ะ ถามได้เลยนะพี่ๆ ถามได้ อันนี้อุสามณีค่ะ นี่ เป็นกอนะคะ มีสี่ต้นร้อยยี่ อันนี้หนอแบบจุกๆเลยค่ะ เยอะมากสาวสาขวัญ แบบนี้ไม่ชอบไหม ไม่ชอบไหม มีใครคุยด้วยไหมพี่ๆ โอ้ ถ้าไม่มีใครคุยด้วยโอ้จะลงแป๊บเดียวลงแล้วแหละ ถ้าไม่มีใครคุยอ่ะ ขี้เหงา คุยได้นะคะ อันนั้นเกาะเกร็ดค่ะ สวยงามมาก นั่น เกาะเกร็ด อันนี้ปู่ฤาษีตาไฟนี่ อันนี้สีเบญจรงค์ค่ะ เอาไปรวมกอได้นะ สีเบญจรงค์ ถามได้นะพี่ๆถามได้ค่ะ มีใครชอบเข้มๆไหม อันนี้สีดำเลยนะ กาดำ พี่ๆคุยโอได้นะ คุยได้ค่ะ มีใครใจดีพิมพ์มาไหม มีใครใจดีพิมพ์ทักทายมาไหมเอ่ย พิมพ์สติกเกอร์ใดๆอะไรไงก็ได้ค่ะ พิมพ์ทักทายมา สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าไม่มีใครคุยลงแล้วนะ ไม่มีใครคุยด้วยลงแล้วนะคะ ทำไมในนี้มันไม่ชัดเลยว่ะพี่ๆ ที่จริงบอลหน้าจอโอชัดมากเลยนะ ทำไมหน้าจอสำรองไม่ชัดเลยอ่ะ โทรศัพท์มันเป็นอะไรของมันอะ สวยงาม มีใครคุยด้วยไหมคะวหนึ่งเรียกวสอง อ๋อไม่มีใครคุย ไม่มีใครแลอ่ะลงแล้วนั้น